ลำดับที่ ห้า กีฬาวอลเลย์บอลค่ะ ลำดับที่ หก กีฬาบาสเกตบอลค่ะ
ได้ครับ
<laughs> อ่ะชิดชิดกันหน่อยค่ะ ชิดหน่อยค่ะ ชิดในค่ะ
ลำดับที่เจ็ด กีฬาฟุตบอลค่ะ
ยังครับ เดี๋ยวพี่ขอสองแถว ขอสองแถว อืม
กามา กามา
เทไปทางนู้นหน่อย ฮะ
to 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 his right.
อันดับที่แปด กีฬาหมากกระดานค่ะ
<laughs> ทีนี้ด้วย
เดี๋ยวขยับเข้ามาครับของนี้แค่
ตัดตัดไปข้างอาจารย์ด้านนี้ด้วยค่ะ เอ็มลูกเอ็ม เอ็มทางนี้ลูก
ครับหนึ่งสองสาม
ที่อาศัยจังหวะนับ อาศัยจังหวะเขานับเสร็จเลย
ค่ะ และต่อจากนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านอธิการบดี
กดให้ทันแฟลชนะ
มหาวิทยาลัยชินวัตร ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรเดช จันทรศร กล่าวให้โอวาทและแสดงความยินดีแก่นักกีฬา เจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ
ครับก็เรียนท่าน ผู้บริหารครับอาจารย์แล้วก็ นักศึกษา แล้วก็คณะ นักกีฬานะครับทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับที่เรา ประสบความสำเร็จนะครับในการที่ ชนะได้เหรียญมานะครับ แต่เหนือความสำเร็จก็คือได้มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ได้แสดงสปิริตนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับก็ทำให้เป็น ประสบการณ์ชีวิตที่ ทุกท่านคงคงไม่ลืมเลือนนะครับ ทั้งกีฬาก็ไม่ได้สำคัญว่า จะชนะแพ้โดยการตัดสินนะครับแต่อยู่ที่ ชนะใจตัวเองนะครับแล้วก็ได้ บทเรียนชีวิตที่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจนะครับทำให้ กีฬานั้นสามารถได้รับการเรียนรู้นะครับ มหาวิทยาลัยเองก็มีความยินดีนะครับที่ได้ ส่งคณะ นักกีฬาไป มีส่วนร่วมนะครับเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเพราะว่า มหาวิทยาลัยเราก็มี นักศึกษาจากหลายชาติเข้ามา ร่วมทำการแข่งขันนะครับก็ทำให้ รูปแบบของการมีส่วนร่วมเนี่ยขยายวงกว้างนะครับไม่ใช่กีฬามหาวิทยาลัยของประเทศไทยนะครับแต่เป็นกีฬามหาวิทยาลัยที่ พวกเราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มหาวิทยาลัยชินวัตรได้ประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถทำให้ชื่อเสียง ของแต่ละประเทศซึ่ง นักศึกษามาจากหลายประเทศเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการ <coughs> การพัฒนาบุคคล ลักษณะนี้ด้วยนะครับ นะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางคณะเจ้าหน้าที่นะครับเช่นคุณนุ่นที่ได้ ดูแลแล้วก็พา คณะนักกีฬาไปนะครับอาจจะลุ่มๆดอนๆบ้างนะครับเช่นไปกินอาหารไม่ค่อยถูกสุขลักษณะนะครับเพราะว่าท่านคณบดีพยาบาลจะบ่นเอาเช่นกินอะไร อะไรหมูย่างกระทะหรืออะไรทำนองนี้อาจจะ อาจจะไม่ค่อยถูกสุขสุขอนามัยนักหรือว่าได้พักไม่ไม่สบายนักนะครับแต่ว่า ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ชีวิตที่ ที่ทุกท่านได้รับนะครับก็ เป็นเรื่องซึ่งทำให้เราเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้มีโอกาส อยู่ร่วมกันนะครับไม่ใช่แต่เพียง สมาชิกในมหาวิทยาลัยนี้นะครับได้มีโอกาสเรียนรู้พบกับเพื่อนฝูงนอกมหาวิทยาลัยนะครับเห็นสังคมในวงกว้างนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เราได้ประโยชน์จริงๆจากการที่ มหาวิทยาลัยได้ใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อยนะครับส่งพวกเราไปนะครับผลประโยชน์ได้กลับมาเป็นทวีคูณนะครับนั่นตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจนะครับ นั้นชัยชนะของ มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็น ชัยชนะในใจของทุกท่านที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่คอยเชียร์อยู่นะครับส่วนท่านที่ได้รางวัลเป็นเงินไปเนี่ยจะไปเลี้ยงเพื่อนบ้างก็ไม่ขัดข้องนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับ เพื่อนๆก็ขอให้ไปพิจารณาดูเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ในโอกาสนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับ พวกเราทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ อันนี้ก็ขอให้ภูมิใจนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ ขอให้สนุกกับ งานในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ